สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Many May นะคะ ช่องแกะของเล่นนะคะ วันนี้เรามีงานปั้นนะคะ จากค่าย Queen Studio นะคะ ก็เป็นค่ายโปรดอีกแล้วนะคะ วันนี้งานงานปั้นนะคะ สเกลหนึ่งทับสี่นะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เป็น Wonder Woman นะคะ แค่กล่องมาก็อลังแล้วนะคะ นี่นะคะ จะมี ป้ายใบ Certificate จาก Queen Studio มาให้ด้วยนะคะ เช็คชิ้นส่วนกันค่ะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ นี่ ชิ้นส่วนต่างๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราแกะทุกอย่างออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะเราเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของฐาน นะคะ ตัวฐานเองนะคะ นี่จะมาแบบนี้เลย ตรงนี้มีโลโก้ Wonder Woman นะคะ นะคะ งานค่อนข้างสวยแล้วก็ หนักมากนะคะ แล้วก็ May นะคะก็จะได้เป็นเลข หนึ่งหนึ่งหกหกนะคะของ Queen Studio ผลิตออกมา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ชิ้นนะคะ ของ May เป็นตัวที่หนึ่งหนึ่งหกหกค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันเลย โอเค อันแรกนะคะที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น ส่วนของขานะคะ เดี๋ยวมาดูสีใกล้ๆนะคะ นี่ นะคะ ขานี่ก็จะแบบสวยมากนะคะ ขาจะเป็นลักษณะแบบแน่นๆนะคะ มีกล้ามเนื้อนะคะนี่ แล้วก็สีผิวนะคะ ทำสีมาอย่างสวยอะค่ะ ส่วนขาใส่ตรงนี้ โอเคนะคะ ใส่ขาเข้าไปแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขยับมาหน่อย โอเค ใส่ขาไปแล้วได้แบบนี้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนของนี่ อันนี้จะเป็นหนังหนังนะคะ นี่ ก็อันนี้ก็จะใส่ไปตรงนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ลำดับถัดไปนะคะ ตัวนี้ May เลือกที่จะใส่หัวที่เป็นเวอร์ชั่นของเกลกระดอทนะคะ นี่ ให้ดูใกล้ๆนะคะ หน้าเกลกระดอท เขาจะมาแบบกล้ามๆนะคะ มีกล้ามเห็นเส้นเลือดด้วยนะคะ นี่ นี่ มีด้านหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวมาลองใส่กันเลย โอเคค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปในส่วนของมือนะคะ มือนะคะ มีกล้าม มีกล้าม มีเส้นเลือดนะคะ มือนี่ก็เหมือนมือคนมากเลยนะคะ ก็เวอร์ชั่นที่จะอยู่บนนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ถือสายสีทองของเขานะคะ นี่เขาจะกำอยู่ท่านี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เขาจะมีสายอันนี้มาให้ด้วยนะคะ เราก็จะต้องค่อยๆใส่ไป แล้วก็ดัดมันนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่เราต้องดัดให้มันแบบโค้งสวยพอดีอะค่ะ อันนี้ May ยังตัด ดัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องใช้ความปราณีตนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ต้องดัดให้มันโค้งๆไปตามทางนะคะ โอเค ในส่วนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เป็นหน้าคอมิกบ้างนะคะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะมีนี้มาให้นะคะ แท่นเสียบมาให้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบตรงๆเข้าไปเลยกับตัวนี้นะคะ หน้าคอมิกก็สวยหวานมากเลยนะคะ ตาเป็นสีฟ้าเลยนี่นะคะ ในส่วนที่เป็นหน้าคอมิกเนี่ย May เลือกที่จะให้เขาถือโล่กับดาบนะคะ นี่ค่ะ May ก็จะเสียบไว้แบบนี้ ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นดาบ ถ้าเราเสียบตัวนี้ไว้ แล้วเสียบเฉพาะดาบนี่คือหงายหลังเลยนะคะ จะต้องเอาโล่มาถ่วงน้ำหนักด้วยนะคะ ก็จะได้เท่านี้เสร็จแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยว May ถ่ายซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ